ทาฟังทนค,ครับสารสวนทุจื่อวันนี้นำข้อทิดเกิยใจมาฝากท่านอีกรอบสารวันนี้จะฝากท่านด้วยเรื่องของการตัดกรรมคำว่าการตัดกรรมนี่เราอาจจะเข้าใจไปคนละคนละทิศคนละทาง บางคนบอกว่าถ้าเราทำกรรมไม่ดีมาแล้วเนี่ยจะต้องรับกรรมจะต้องรับผลของกรรมที่ทำมาเป็นการรับกรรมชนิดที่ไม่มีข้อแม้จะต้องชดใช้กรรมที่กระทำนั้นอย่างเช่นใคร ไปฆ่าใครหรือไปลักขโมยใครไอ้พวกเนี้ยจะต้องรับผลของกรรมที่ตนเองไปกระทามาแล้วกรรมที่ว่านี้ไม่สามารถที่จะหลีกพ้นได้อันนี้อยากจะบอกว่า กรรมนะ่ะสามารถที่จะพ้นได้แต่ดูให้ดีนะฟังให้ดีนะกรรมนะ่ะสามารถที่จะตัดได้เลือกได้พ้นได้โดยไม่ต้องรับผลของกรรมนั้นท่า <c> น <oughs> ไม่เชื่อใช่ไหมล่ะต้องฟังต่อไปอีกว่า กรรมที่ทําแล้วจะต้องปฏิบัติตนแบบไหนจึงจะเอาชนะกรรมจึงจะอยู่เหนือกรรมจึงจะพ้นกฎแห่งกรรมฟังให้ชัดๆจะต้องเป็นผู้ที่ปฏิบัติตามธรรมวินัยขององค์พระสมเส็จพรจ้าปฏิบัติ จนถึงขนาดบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ถ้ายังไม่เป็นพระอรหันต์อยู่จาบใดจำเป็นต้องรับกรรมเสมอไปทีนี้มันมีบางคนอธิบายว่าถ้าทำกรรมชั่วมาแล้วไม่มีทางที่จะหนีพ้นกฎแห่งกรรมได้ แม้จะเป็นพระประารก็ตามอยากจะบอกว่าใครพูดเช่นนี้กับผมเองไม่เห็นด้วยไม่เห็นด้วยไม่เห็นด้วยตรงไหนตรงที่บอกว่าแม้เป็นพระประารก็ยังต้องรับผลของกรรมอันนี้ไม่เห็นด้วยไม่เห็นด้วย นที่นีบอกว่าไม่เห็นด้วยถ้าจะบอกว่าแม้เป็นพระอรหันก็ไม่สามารถที่จะหนีพ้นกฎแห่งกรรมได้อันนี้กระผมไม่เห็นด้วยเห็นแย้งเห็นแย้งทําไมจึงเห็นแย้งอยากจะบอกว่ากรรมไม่ว่าจะเป็นกายกรรมวิญญกรรมมันเกิดจากใจมันเกิดจากจิต จิตเห็นผิดมันจึงทำผิดมันขึ้นที่ใจในหลักขุศนานั้นสอนว่าใจเป็นใหญ่ใจเป็นประมุขใจเป็นประธานใจเป็นหัวหน้าใจเป็นใหญ่มันขึ้นที่ใจถ้าใจคุณมีอกุศลคุณก็ทำกรรมชั่ว แสดงว่ากรรมชั่วเกิดจากจิตจิตเป็นปฐมเหตุให้ทำผิดให้ทำกรรมชั่วเพราะนั้นกรรมมันเกิดจากโมโนทุจริตก่อนเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะตัดกรรมคุณก็ต้องเริ่มจากจิตจิตคุณเป็นอกุศลคุณสร้างกรรมใช่ไหม ถ้าคุณมีจิตเป็นกุศลมันก็ตัดกรรมจิตบาปเกิดจากจิตเป็นตัวปฐมเหตุจะตัดกรรมคุณก็ต้องเริ่มจากจิตจิตใจของคุณเป็นกุศลจิตเป็นกุศลมันจะตัดจิตที่เป็นอกุศล เพราะนั้นเมื่อพระอรหันต์บรรลุอรหันต์แล้วเนี่ยจิตท่านไม่มีทางที่จะเป็นอกุศลจิตไม่มีทางที่จะเป็นอกุศลเมื่อจิตไม่เป็นอกุศลน,นั่นหมายาว่าจิตพระอรหันต์จะเป็นกุศลตลอดชั่วนาตาปีเมื่อจิตพระอรหันต์เป็นกุศลตลอดชั่วนาตาปี ผลกรรมที่บอกว่าจะตามมาก็แปลว่าเลิกละเลิกกันจึงมีคำสอนในทางพุทธศาสนาว่าอัตรหันคือผู้ที่มีบุญและบาปอันลอยได้แล้วอรหันคือผู้ที่มีบุญและบาปอันลอยได้แล้วนั่นหมายว่าพระอรหันต์อยู่เหนือบุญเหนือบาปไม่ว่าบุญหรือบาปพระอรหันต์ไม่มีจิต เป็นจิตสิ่งเหล่านั้นเมื่อจิตพระรหารไม่ติดทั้งบุญไม่ติดทั้งบาปบาปไม่มีแม้มีบุญจิตก็อยู่เหนือบุญจิตที่อยู่เหนือบุญและบาปนั่นแหละคือจิตของพระรหารเพราะนั้นกดแห่งกร,รมจะไปทําอะไรพระหรหตรกดแหงกรรมไม่ว่ากร,รมอะไรแล้วแต่ มันไม่มีผลกระทบต่อจิตของพระหัหัรแม้พู้เป็นพระรหัหต์จิตเป็นพระรุหัหารแล้วเนี่ยจะมีใครมาฆ่ามาชกมาต่อยมาตีหรือจะเอาปืนผานหน้าไม้มายิงเอาหอกแหลมเหล็กแหลมมาทิ่มแทงจิตท่านก็ไม่ได้กระทบต่อ สิ่งพวกนั้นจิตไม่ได้ไปกระทบไม่เป็นทุกข์กับสิ่งนั้นเมื่อจิตไม่เป็นไม่กระทบกับกระทําของคนร้ายก็ได้ชื่อว่าอยู่เหนืออยู่เหนือบุญเหนือบาปอยู่เหนือผลหองกรมจิตท่านไม่ได้ไปยึดติดอะไรสิ่งนั้นเลยเพราะนั้น คนที่บอกว่ากรรมตามสนองนะั้นจึงไม่มีสําหรับภาวะจิตของพระอรหรันต์นี่อยากจะตัดกรรมจิตจะต้องบรรลุเป็นพระอรหันต์เท่านั้นเพราะนั้นใครที่บอกว่าพระอรหันต์ยังต้องรับผลของกรรมนี่บอกว่าชาติบางก่อนเคยทําบาปไม่นั้นอย่างนี้นนแม้เป็นอรหันต์แล้วยังต้องมารับกรรมนี่อันนี้มันพูดตู พูตูตูชัดๆท่านปยกตัวอย่างเรื่องของพระองคุริมานที่ฆ่าคนมากกว่าหลายร้อยเกือบพันคนน่่นะบางคนยังบอกว่าพระองคุริมานยังต้องรับกรรมเลยไม่ใช่แม้พระแม่พระองคุริมาน อดีตจะฆ่าคนตายมาเป็นหลายร้อยเกือบพันคนนั้นเมื่อบรรลุอัธหันแล้วเนี่ยท่านไปบิณฑาบาตแล้วมีผู้คนมาตรังแกเอาหน้าไม้เอา,า,เอา,าคอออ้อรนต่างๆมาฟาดใส่ท่านเนี่ยบอกว่าท่านคือเป็นการทรัพกรรมนั่นมองในแง่ของปุถุชนมองนี่มองในแง่ปุถุชนมอง แม้พระองคุลิมานจะวินทบาดแล้วจะมีคนเอาก้อนดิดก้อนหินก้อนดินอะไรมาคว้างปลาใสจนหัวแตกเลือดไหลแต่ถามว่าวจิตของพระอรหันต์จิตพระองคุลิมานท่านมีความยึดมั่นต่อเวทนาหรือเปล่าท่านโกรธเกลียดไหมท่านเป็นทุกข์กับการที่เอาค้อนมาทุบหรือเปล่าเปล่า แม้คุณจะมาตามไล่ฆ่าไล่ตีพระรหัตรเอาค้อนทุบพระรหต์จิตท่านก็ไม่ได้ไปกระทบกระเทือนไม,ไ,ไม่ได้วิตกงงวันไม่ได้ว้าวุ่นไม่ได้เป็นทุกข์กับการทุบตีของคนเหล่านั้นเมือ่อจิตไม่ได้ไปรับว่าเออมึงฆ่ากูมึงฆ่ากูมึงฆ่าก,ากูร้องโหยร้องไห้ จิตของท่านไม่เป็นเช่นนั้นจิตท่านยังเฉยยังสบายยังสงบยังเยือกเย็นอยู่จิตที่สบายที่ยังสงบยังเยือกเย็นอยู่ถือว่าจิตนั้นอยู่เหนือบาปอยู่เหนือบุญไม่ใช่ไปรับผลของกรรมเพราะว่าจิตท่านไม่ได้ไปสนใจเสือนาแล้วท่านเหนือโลกแล้วจิตท่านอยู่เหนือโลกแล้ว เพราะนั้นเรื่องบุญเรื่องบาปเรื่องสุขเรื่องทุกข์มันเป็นเรื่องของโลกเป็นเรื่องของโลกียะแต่จิตพระอรหันต์นั้นอยู่เหนือโลกเป็นโลกุตระเพราะนั้นจิตท่านอยู่เหนือโลกเป็นโลกุตระจึงได้ชื่อว่าเหนือบุญเหนือบาปเพราะนั้นบาปกรรมอะไรที่ทำมาในอดีตจึงไม่มีผลต่อจิตของพระอรหันต์นี้คือการตัดกรรมต้องเป็นพระอรหันต์เท่านั้นนะใครว่าพระอรหันต ยังรับผลของกรรมเนี่ยเกาตูเกาตูไปศึกษาใหม่ไปศึกษาใหม่ไปศึกษาภาวะของพระอาหารหันต์สมัยนี่คือสารสวนชนิตของฝากท่านว่าด้วยการตัดกรรมสําหรับผู้จะได้คือพระอาหารหันต์เท่านั้น <c oughs> ขอบคุณครับ